สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำบ้านว่างให้เช่าครับ เป็นบ้านเอื้ออาทรแก่งเสี้ยน จังหวัดกาญจนบุรี ห้องนอนสองห้อง มีแอร์นะครับ แล้วก็ห้องน้ำห้องครัว หลังคาหน้าบ้าน ลานจอดรถ สามถึงสี่ คัน ราคาเช่าเดือนละ สี่พัน บาทต่อเดือน สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด สอง สอง ห้า เจ็ด แปด เก้า ห้า สี่ ดูรายละเอียดตรงนี้นะครับ นี่คือบริเวณบ้านอ่าดูดูบริเวณบ้านก่อนนะครับ นี่คือหน้าบ้านเราไปดูบรรยากาศธรรมชาติมากนะประมาณนี้ โอ้มีเสียงหมาด้วย <laughs> อ่า นี่ภาพนะครับ นี่มีพื้นที่ให้มีแอร์ให้นะครับเนี่ย พื้นที่ว่างเยอะเลย สะดวกนะครับเนี่ย มีแอร์ให้เลยหน้าบ้าน โอ้ พื้นที่ใช้สอยเยอะแยะนะครับดูมุมนี้หน่อย
ทางเข้าสองออกมีพื้นที่
อ่า
กว้าง มีแอร์หนึ่งตัวห้องแรก
กว้างจริงมีแอร์โอ้มีแอร์เดือนละสี่พัน
ห้องห้องที่สองไม่มีแอร์มีครัวต่อเติมด้านหน้า
ถือว่าถูกมากครับ นี่คือด้านหน้านะครับ โอเคนะครับ ฝากไว้ครับ ใครสนใจเชิญเลยนะครับ